วัสดีเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ครับ วันนี้วัน เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกากับอีก ห้าสิบห้า นาที วันนี้วันหยุดราชการครับ ในส่วนของ หุ้นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนิก นิเคนิเคฮิ หุ้นไทย หุ้นจีน หุ้น ห้างเซ้งเนี่ย เขาปิดนะฮะ จะปิด ปิดเสาร์อาทิตย์ครับ ผมก็ยังมีในส่วนของ เลขตัวเลขของ ขออภัยฮะ <laughs> ตัวเลขของ เราทีวี แล้วก็หน่อยเฉพาะกิจนะครับหน่อยเฉพาะกิจเนี่ยจะออกเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แต่ว่า ในส่วนของอื่นๆเนี่ย วันนี้เขาปิด แต่ว่าผมจะให้ก็คือในส่วนของเราทีวี แล้วก็หน่อยเฉพาะกิจในช่วงเช้าเวลา สิบโมง สามสิบนาทีโดยประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ให้ไป ให้ไปแล้วนะครับ เมื่อวานเนี่ยอันนี้ของเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ไม่รู้เข้าหรือไม่เข้าก็ไม่รู้ไม่ได้เช็คเลยนะครับ ก็ไปเช็คเอาเองให้แล้วมีหน้าที่วางแนวทางให้ก็ ลองไปเช็คเอาเองกันแล้วกัน <laughs> ลองไปเช็คเอาเองกันแล้วกันนะครับ อ่ะเมื่อวานนี้ของเมื่อวานนี้น่าจะเข้าอยู่นะ น่าจะเข้าอยู่บางคนอาจจะมาไม่ทันบางคนอาจจะทันบ้าง อาจจะไม่ได้ซื้อบ้าง เพราะว่าเพิ่งจะให้ใหม่ๆนะเพิ่งให้ไป แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ยังดูเชิงก่อนนะดูเชิงว่า เอ๊ะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่า เพราะเพิ่งให้เมื่อวานเนี่ยนะ เมื่อวานเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะเข้าอยู่นะ เป็นบางเป็นบางเป็นบางรายนะ เป็นบางรายอ่าเป็นบางรายการ ทีนี้ ในช่วงวันนี้ครับวันนี้เนี่ย นี่เขาหยุดนะครับนี่ก็หิวันนี้เขาหยุดแล้วก็ หุ้นไทยนี่ก็หยุด หุ้นจีนก็หยุด แล้วอ่ะหยุดสามรายการหยุดสามรายการนะฮะหุ้นจีนหุ้นไทยหุ้น หยุดสามรายการอันนี้รายการนี้จะจะมีนะครับรายการนี้เอ่ออันนี้หยุดนะครับหยุดแต่ผมจะเพิ่มเข้ามาก็คือ รายการของเราทีวีครับสวัสดีครับผม ชื่ออะไรเนาะเนี่ยแปดสามเจ็ด แปดสามเจ็ดหนึ่ง กันแล้วกันอ่าเลือกชื่อตามนี้รายการเมื่อวานเนี่ยไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะใครที่ ติดตามในส่วนของหุ้นเนี่ยก็คงจะทราบดีมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็น บางรายการนะครับแต่ว่าบางรายการเนี่ย ก็ไม่ได้ไปทุกรายการนะก็เลือกเอาตามที่สะดวกที่เราสามารถที่จะไปได้ อ่ะต่อมาวันนี้ดาวโจนส์เมื่อวันก่อน วันนี้นะครับดาวโจนส์เข้าหรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ยแจ้งให้ทราบด้วยนะครับไม่รู้จะเข้าหรือเปล่ารายการของดาวโจนส์เมื่อคืนเนี่ย มาดู รายการต่อไปครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าวันนี้เนี่ยมีตัวไหนที่หยุดบ้างบาง รายการ หลายท่านหลายคนก็คงจะทราบว่า รายการไหนที่หยุดบ้างแต่ว่า ผมจะให้ในส่วนของ รายการที่ ที่นะ ที่ไปได้วันนี้ที่ไปได้วันนี้นะครับที่ไปได้วันนี้จะมีแค่ เราทีวีนะที่ไปได้วันนี้นะครับส่วนแล้วก็ ห้างเซ้งหรือเปล่าที่ไปได้นะครับเอ๊ะผมเขียนตรงไหนเนาะใส่กระดาษ ขออภัยฮะผมเขียน ใส่กระดาษไว้แล้วแต่หาย อ่ะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งครับ รายการของผมไม่รู้ไปไหนครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่ฮะสักครู่สักครู่ เอาผมเขียนไปไหน หายแล้วครับ รายการของผมกระดาษของผม มีกระดาษอ่ะมีกระดาษตัวไหนบ้างเนาะนี่ที่ ที่ผมเขียนได้ ไปได้ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ดาวโจนส์ที่ให้ไป อ่ะอันนี้เข้านะเมื่อของรายการเมื่อวานนอยก็เข้าตามที่ผมได้แจ้งเอาไว้ส่วนรายการวันนี้ก็จะมีบางส่วนที่ ที่ไปได้ที่ไปได้ก็คือเรา เราทีวีแล้วก็นอยเฉพาะกิจนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้เดี๋ยวผมยังไม่ได้เอ๊ะทำไมผมเขียน ไว้ทั่วทีปทั่วแดนเนาะทีนี้ เออแป๊บหนึ่งนะ ผมเขียนรายการไว้อยู่แต่ว่ามันหายไปไหนไม่รู้ ที่คำนวณไว้ครับ ที่คำนวณไว้ รอสักครู่กันแล้วกันนะรอสักครู่เดี๋ยวผมขอคำนวณแป๊บหนึ่ง ขอคำนวณใหม่แป๊บหนึ่งครับผมคำนวณแล้วก็เขียนใส่กระดาษไว้แต่หายครับ ไม่รู้ไปไหน อ่ะแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งฮะผมเขียนไว้แล้ว เมื่อวานนี้ใครใครไปตัวไหนบ้างครับบอกด้วยนะครับนอกเหนือช่วงเช้าเนี่ยที่ผมที่ผม ที่ผมไม่ได้ให้เนี่ยมีมีตัวไหนที่ใครเล่นบ้างก็แจ้งได้นะครับเผื่อ เผื่อว่างๆผมจะได้ ได้ทำเพิ่มเติมนะครับวันนี้ไปแค่สองรายการพอนะครับเราทีวีแล้วก็ แล้วก็ หน่อยฮานอยเฉพาะกิจช่วงเช้านะเวลาสิบ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ สี่โมงเย็นฮะเอ้ยสี่โมงเช้าสี่โมงเช้าพูดผิดฮะสี่โมงเย็นได้ไง สี่โมงเช้านะครับไปได้ รอคนเข้ามาสักครู่ฮะรอคนเข้ามาสักครู่ วันนี้ มีตัวที่เราน่าสนใจหลายตัวนะผมจะ อาทักทายครับ สวัสดีเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองท่านที่เข้ามาใหม่เมื่อสักครู่นี้ที่ทักทายกันเข้ามา เดี๋ยวรายการเดี๋ยวรายการรายการแรกดีกว่าเอารายการแรก เอารายการแรกก่อนเนาะ เอารายการแรก แป๊บหนึ่งนะฮะ รายการแรกที่เราไปได้เนี่ย จะเป็น ลาวลาวทีวีเนาะลาวทีวี ลาวทีวีนะครับ ลาวทีวีครับ ลาวทีวีตัวเด่นนะฮะตัวเด่น ตัวเด่น มีเวลาเยอะพอสมควรนะครับวันนี้ ลาวทีวีตัวเด่นก็จะเป็นเลขเป็นสาม สามและเจ็ดนะครับสามและเจ็ดเป็นตัวเด่น จับคู่สองตัวฮะ จับคู่สองตัวก็คือ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดแปด สามแปดครับ สามศูนย์ หนึ่งสองสามสี่คู่นะครับสี่คู่ แล้ว สามตัวครับ สาม สามตัวจะมีสองคู่ด้วยกันนะครับสามตัวมีสองคู่ ก็คือ เจ็ด สาม แปด เจ็ดสามแปดแล้วก็ สามแปดศูนย์ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางเท่านั้น ทีนี้ ไปดูในส่วนของ นอยเฉพาะกิจนะครับ ผมเขียนนอยเฉพาะกิจนอยกิจเฉยๆนะครับ ให้ทราบรู้กันในช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้า น่าจะเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ตามมาจากในกลุ่มค่ะขอบคุณมากครับผมขอบคุณหลายๆครับ มาจากในกลุ่มนะครับขอบคุณมากครับ นอยนอยเฉพาะกิจนะครับผมเขียนนอยนอยกิจเฉยๆนะครับเพื่อไม่ให้ YouTube ปิดกั้น นอยกิจนะครับผมเขียนนอยกิจเฉยๆนะครับ นอยกิจเนี่ยตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นของนอยจิตวันนี้ก็จะมี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <coughs> มีแปดกับสี่นะครับ นอยกิจวันนี้มีแปดกับสี่เด่น เด่น แปดและสี่ เด่นแปดและสี่นะครับ วันนี้มีสองรายการนะครับมีสองรายการเพราะว่ารายการอื่นๆเนี่ยเขาหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ สายสายนี้เขาคงจะทราบดีนะครับคงคงจะทราบดีบางคนนี่ ไม่ทราบนะ ทีนี้มาดูเลขสองตัวกันบ้างครับ สองตัวจะมีสี่คู่ด้วยกันนะครับ แปดมีอะไรบ้างก็คือแปดสี่ครับ แปดสี่ แปดเจ็ดครับ สี่ สี่แปดไอ้สี่เจ็ดครับ แล้วก็สี่หนึ่งนะครับ มีสี่คู่ด้วยกัน มาดูเลขสามตัวครับ สามตัวมีตัวไหนบ้าง ก็จะมี แปดสี่เจ็ดนะครับ แปดสี่เจ็ด สี่ เจ็ดหนึ่ง สามคู่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ สองรายการนี้นะครับที่ สามารถไปได้นะครับสองรายการนะครับสามารถที่ไปไปได้ นอกนั้นนะครับ เขาหยุดนะ หยุดมีรายการไหนที่เขาหยุดบ้าง ก็ <coughs> รายการที่หยุดนะครับรายการที่หยุดก็จะมีนินิเค นิเคหิเนาะหยุด รายการที่อยู่ก็นิเคหินะฮะ นิเคอิ มีหุ้นไทยใช่ไหม หุ้นไทย หุ้นไทย หุ้นจีน แล้วก็ ห้างหยุดวันนี้ รายการหยุดนะครับรายการหยุด ก็วันนี้สามารถที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวได้ สองสถานีสถานี เราทีวีสถานี นอยเฉพาะกิจนะครับไปสองรายการวันนี้ นอกนั้นเนี่ยวันหยุดราชการเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อันนี้เป็นแนวทางนะครับเออเป็นแนวทาง อ่าผิดถูกไม่ว่ากัน เมื่อวานเนี่ยไม่รู้เข้าตัวไหนก็ไม่รู้ <laughs> เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยวันศุกร์วันศุกร์ก็รายการเต็มรายการเต็มให้ให้ไปทั้งหมดห้ารายการ วันนี้ก็ห้ารายการสี่รายการสี่รายการนะครับที่เขาหยุดนะ สี่รายการที่เขาหยุดอ่าแล้วก็มีแค่รายการในเฉพาะกิจนะครับช่วงเช้าเวลา สิบโมงสามสิบนาทีที่เขาจะประกาศผล ผมก็ไปเพิ่มลาวเห็นบอกว่าลาวทีวีนี่มีอยู่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีบางคนก็ไปได้บางคนก็ ไปไม่ได้ มีของวีมีของจีนวีไต้หวันห้างวีค่ะเอามีคนเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ยโอ้ยทำไมมีเยอะจัง <laughs> หรืออันนี้อันนี้เขาไม่หยุดใช่ไหมครับที่เขาเล่นหรือหรือว่ายังไงครับเดี๋ยวต้องถามพี่เขาก่อนนะถามพี่ก่อนนะ มีจีนวีเนี่ยไต้หวันวีห้างวี เดี๋ยวถ้าพี่อยู่ในกลุ่มเนี่ยลองส่งรายการที่เขามักจะเล่นในช่วงเช้า นะช่วงเช้านะมักจะเล่นในช่วงเช้ามาดูครับ แล้วผมจะหาในในอินเทอร์เน็ตว่ารายการพวกนี้ในกลุ่มพวกนี้ ดูสถิติย้อนหลังแล้วก็จะลองคำนวณดูว่าสูตรไหนที่เราสามารถปรับมาใช้กับ กับในกลุ่มที่พี่ให้มาแล้วก็นักเล่นทั้งหลายในนักลงทุนนะเขาเรียกว่านักลงทุนหุ้น ภาคเช้านี่มีตัวไหนที่น่าสนใจแล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรให้เหมาะสมนะ คำว่าเหมาะสมเนี่ยใช่ว่ามันจะ เข้าทุกรายการนะมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา เหมือนนักเล่นหุ้นทั่วไปแบบจริงๆจังๆคำว่าจริงๆจังๆเนี่ยหมายความว่าลงทุนหุ้นลงทุนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นแบบนี้นะอ่าเขาก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ย พวกเราเล่นเป็นจุด จุด จุดปลายปลายของเขาทศนิยมของเขาเวลามันเอาตัวเลขออกเป็นจุดเป็นจุดใช่ไหมอ่าผมเข้าใจอย่างนี้ นั่นแหละก็คือตัวเลขของที่เรา เอาไปเสี่ยงโชคในส่วนของนักเล่นหุ้นกันจริงๆเขาจะเล่นกันกราฟิกนะเป็นเป็นกราฟว่าเราจะเขาจะลงทุนหุ้นไหนหุ้นไหนนะฮะหุ้นตกก็ มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน เราก็เช่นเดียวกันก็มีความเสี่ยงในส่วนของพลาดจากจุดทศนิยมจุดอะไรของเขาของหุ้นเนี่ยที่เอามาเป็นตัวเลขในการเสี่ยงโชคนะครับ เสาร์อาทิตย์ของวีค่ะซื้อในห้อง ซื้อ อะไรเนี่ยซื้อค่ะอาจารย์ซื้อได้ใช่ไหมซื้อในห้องได้อยู่ อ่า ลองลองลอง ลองบอกใน แต่แต่ว่าบอกเต็มไม่ได้นะในห้องเดี๋ยวมันโดนบล็อกเอาเพราะว่าเป็นห้อง Open Chat นะฮะในห้องเราเป็นห้อง Open Chat บางทีเนี่ยคำบางคำ มันถูกจำกัดนะฮะ พิมพ์เต็มๆไม่ได้บางคนโดนบล็อกเลย บล็อกไม่ให้พิมพ์ต่อไปยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> ส่งได้อย่างเดียวอ่ะ วันนี้ก็ให้แนวทางนะครับแนวทางในส่วนของหุ้นรายวันหุ้นเช้าวันนี้นะครับซึ่งที่ผมทำไปในก่อนหน้านั้นจะมีห้าหุ้นด้วย ห้าหุ้นด้วยกันเดี๋ยวขอเท้าความนิดนึงนะครับในส่วนของเอ่อว่ามีตัวไหนบ้างที่ผมให้ไป ผมจะไม่ได้ให้ทุกวันเว้นแต่ที่ผมไม่ให้คือหนึ่งมีภารกิจที่ต้องทำข่าวเช้าวันนี้ผมมีภารกิจที่ต้องทำข่าวเช้านะครับ ช่วงเช้าเนี่ยก็ผมขอเลทไปในช่วงกิจกรรมของชุมชนของหมู่บ้านต้องไปถ่ายกีฬาในส่วนของ ภาคสนามการเปิดพิธีตอนนี้ถ้าจบปุ๊บเนี่ยก็จะไปต่ออาบน้ำเสร็จสัตว์เรียบร้อยก็แต่งตัวไปถ่ายรายการทีนี้ ก็มาพูดกันก่อนนะครับในส่วนของหุ้นเช้าก็จะให้ปกติแล้วก็จะให้อยู่ห้ารายการนะครับแต่เห็นว่ามี เอฟ ซี บอกว่าเอาเพิ่มไปหกรายการก็คือ ในส่วนของลาวทีวีเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งออกตรงกับหน่วยเฉพาะกิจในภาคเช้า สิบโมงสามสิบนาทีเช่นเดียวกันผมก็เลยเมื่อคืนผมก็เลยไปปรับเปลี่ยนว่ามีสูตรไหนที่พอจะใช้ได้บ้างนะครับทีนี้ ในช่วงภาคเช้าวันนี้ของหยุดหยุดอยู่สี่รายการนะครับในการที่ให้ไปก่อนหน้านั้นมีห้ารายการเหลือหน่อยเฉพาะกิจที่มา ที่วันนี้เปิดนะครับในส่วนของนอยในส่วนของนอยรายวันนะอันนั้นหุ้นนะครับขออภัยหุ้นอันนี้นอยรายวันจะให้ประมาณเที่ยงหลังจากเที่ยงไปก็มีเวลาไม่จำกัดว่าเวลาเท่าไหนเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ที่ผมจะไลฟ์สดนะฮะประมาณเที่ยงเป็นต้นไปอาจจะเช้า ว่างๆนะฮะแต่วันนี้ผมติดติดภารกิจอาจจะเลทๆไปนิดหนึ่งแต่ให้แน่นอนวันนี้นะครับ เนี่ยก็คือรายการที่ผมให้ไปจะมีสามหน่อยสี่หน่อยห้าหน่อยห้าหน่อยด้วยกันนะทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยไปสามารถที่จะไปทั้งห้าหน่อยอันนี้เป็นสูตรองค์รวมนะครับที่จะไปได้เมื่อวานเนี่ยเข้าอยู่นะครับสามเจ็ดแล้วก็เก้า ห้าเจ็ดเมื่อวานเข้าสามรายการนะฮะเข้าสามรายการแล้วก็ถ้าเป็นตัวตัวเจาะก็เป็นเจ็ดสามนะครับสามเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดเก้าเก้าสี่เข้าสามรายการนะครับในส่วนของ เมื่อวานนี้นะครับในชุดเน้นของผมนะในชุดเน้นของผมก็คือสองห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งเก้าแปดซึ่งไปเข้าแค่มันก็ไม่ได้เข้าตรงๆครับว่าเพื่อนบ้านฝั่งโขงลาวพัฒนาเนี่ยออกห้าสองผมให้สองห้าซึ่งเป็นตัวเน้นให้นะครับเป็นตัวเน้นให้เป็นตัวเน้นให้สามตัวแต่ชอบก็คือสองห้าเก้า เก้า เก้าแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งซึ่งไปออกเบิ้ลนะครับนะเบิ้ลศูนย์ศูนย์นั่นเองก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับในส่วนของวันนี้นะครับอ้าวเมื่อคืนให้ดาวโจรไปด้วยนะครับให้ดาวโจรไปไม่รู้เข้าหรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะครับทักทาย นิกนิกข้าววีออกเก้านิกอ๋อนิกข้าววีฮะนิกข้าววีใช่ไหมเดี๋ยวดูย้อนหลัง เข้าไหมเข้าอยู่ใช่ไหมครับนิก ข้าววีออก นิก นิกฮิใช่ไหมครับอ๋อนี่ใช่ไหมครับ อ่าเก้าอะไรนะ เก้าอะไรเนี่ยเก้าสองหนึ่งสองสาม อันไหนครับ นิกข้าววีออกนิกข้าววีออกเก้าสองหนึ่ง อ่าสองหนึ่งได้ค่ะสองหนึ่ง สองหนึ่งใช่ไหมครับสองหนึ่ง อันไหนก็ไม่รู้ <laughs> อันไหน งง อ่ะไม่เป็นไร ได้สองหนึ่งอ่ะ ทีนี้ ในวันนี้นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะโอโอเคครับนี่ก็หิเช้าใช่ไหม อืมนิเช้าวีนิเช้าวีออกอ๋อโอเคตามนั้นผมก็ไม่เข้าใจ ย่อสบับย่อ ประมาณนี้นะครับหุ้นเช้าในวันนี้นะสองรายการที่เราสามารถไปได้ตีตั๋วไปได้ก็คือลาวทีวีนะครับเด่นสาม เจ็ดนะครับเด่นกับสามกับเจ็ดก็ จับคู่วินมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของ นิดนอยเฉพาะกิจนะครับวันนี้นะเวลา สิบโมงสามสิบนาทีนะครับที่ให้ไปคือเด่นแปดกับสี่นั่นเองจับคู่วินสองตัวและก็ สามตัวให้อ่านิเช้าวีค่ะอ๋อนิเช้าวีใช่ไหมครับขอบคุณมากครับผมนะ โอเคครับอืมก็คงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับฝากติดตามด้วยอ่าเป็นเป็น YouTube ช่องใหม่นะครับเป็น YouTube ช่องใหม่ช่องเก่าสนมดิววาไรตี้เนี่ยไม่สามารถไลฟ์สดและลงคลิปอะไรได้เลยเข้าไม่ได้ครับไม่ไม่ได้โดนบล็อกนะเนื่องจากว่า มีทีมของ YouTube เนี่ยเข้าไปแก้ไขบางส่วนให้ที่ผมได้แจ้งไปแต่เวลาเขาเขาทำเสร็จปุ๊บผมไม่สามารถเข้าได้ทีนี้ผมก็เลยแจ้งไปทางทีม support ของ YouTube เนี่ย กลายเป็นอันว่า ผมเข้าให้ให้ผมเข้าไปแก้คือ คือเขาแจ้งว่าให้ผมเข้าไปแก้แล้วเอา เอาผู้ดูแลออกซึ่งซึ่งเข้าใจอยู่นะครับผู้ดูแลเนี่ยเป็นอีเมลสองอีเมลเนาะ ผมเข้าไปไม่ได้ผมก็แจ้งว่าเข้า YouTube ไม่ได้เลยมันไปอีกช่องหนึ่งซึ่งไม่ใช่ ซึ่งไม่ได้ใช้งาน นะซึ่งไม่ได้ใช้งานเขาก็ยังย้ำยังย้ำคำเดิมว่าเข้าไปปุ๊บก็ต้องแก้ตาม step ของเขาเออผมก็ยังแปลกอยู่ทำไมฝรั่งมันมัน ไม่ได้บอกว่าโง่นะไม่เข้าใจภาษาที่ผมพูดหรือว่าผมแปลภาษาอังกฤษไม่เข้าใจหรือเปล่า <laughs> ผมส่งไปหลายเดือนแล้วยังย้ำคำเดิมครับ step เดิมๆคำเดิมๆมาให้ก็เลยอ่ะไม่สนใจละเปิดช่องใหม่ไปเลย นะเปิดช่องใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสนมดิวเออเป็นสุริยันบารมีสนมดิวต่อท้ายไปด้วยเผื่อแม่แม่ป้าป้าเอ่อคนเก่าๆเนี่ย search คำว่าสนมดิวก็จะมาเจอช่องของผมนะครับอืมโอเคครับวันนี้ไม่มีปกติค่ะใช่ครับวันนี้ไม่มีปกตินะอืม อ๋อนอยปกติเนี่ยในนอยหรือว่าอะไรครับอืมผมก็ยังงงพวกนี้พวกนี้พวกนี้พวกรายการปกติอย่างเงี้ยที่อยู่ข้างล่างผมเขียนให้แล้วว่าอันเสาร์อาทิตย์นี่เขาหยุดนะฮะจริงๆแล้วผมไม่ใช่นักเล่นที่นักเล่นกลุ่มเหล่านี้ก็เลยไม่รู้นะครับที่เขาแจ้งมาก็คือเป็น เอฟ ซี ที่แจ้งเข้ามานะครับว่าในส่วนตรงไหนวันนี้หยุดอะไรบ้างนะครับหยุดอะไรบ้าง ถ้าจะให้ก็คือสถานีลาวทีวีแล้วก็สถานีเฉพาะกิจสองรายการเพิ่มเข้ามาสถานีนี้ผมเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับปกติแล้วก็เหลือแค่สถานีเดียวที่ผมให้นะก็อันนี้ก็เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับก็ไปได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณครับวันนี้นะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวผมเข้าไป ทำข่าวในชุมชนก่อนว่าวันนี้มีสีสันอะไรในกีฬา กีฬาพื้นบ้านนะกีฬาพื้นบ้านของเทศบาลของแถวที่ผมอยู่นะเพื่อที่จะทำรายการออกทีวีนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงวันนี้เป็นวันหยุดขอให้ เงินทองไม่หยุดไหลเข้ามานะครับแต่ว่า เรื่องของสิ่งที่เป็น ที่เป็นอมงคลทั้งหลายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายจงหยุดเหมือนวันหยุดนี้อย่าได้เข้ามาสู่ตัวท่านและก็พร้อมกับครอบครัวของท่านครับ สวัสดีครับ